สวัสดีครับ เช้าวันที่ 18 นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 18 พฤษภาคม 2564 คริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ก็ 06:31 โดยประมาณนะครับ มาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับ ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับ ยกละ 10 ครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเอาล้อใหญ่นะครับ มันมีทั้งล้อใหญ่และก็ล้อคู่ ล้อคู่ล้อเล็กนะครับ ล้อคู่ล้อเล็กเน้นย้ำเลยครับ ใครที่เล่นลูกกลิ้งใหม่ๆนะครับ เล่นล้อคู่ดีครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยไถลนะครับ ไม่ค่อยลื่นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ 10 ครั้งนะครับ ยกละ 10 ครั้งครับ ท่ายืนนะครับ ออกกำลังกายทุกวันเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพื่อให้หุ่น firm สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง สร้างกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ คนที่ทำได้ดีอยู่แล้วก็แจ๋วเยี่ยมครับ มาร่วมกันออกกำลังกายด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เวลาท่านผลักออกไปท่านเกร็งไว้ด้วยก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ เกร็งไว้เลยครับ 10 สักระยะหนึ่งนะครับ การออกกำลังกายทุกครั้ง อย่าหักโหมตัวเอง ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ เท่าที่กำลังเราไหว ร่างกายเราจะเป็นตัวบ่งบอกเราเองนะครับว่าไหวไม่ไหว ทำได้เท่าไหร่นะครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับ